เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้ฮะคุณกำลังรับชม PlamAangch Channel จ้าวันนี้ฮะเราก็อยู่ในเกม Pocket Bees กันอีกเช่นเคยนะแล้วก็วันนี้ เเราจะมาตามหา Grab Spider กันอีกเช่นเคยนะซึ่งคลิปที่แล้วผมตามหาไปแล้วผมก็ได้ตัวนี้มา แต่ว่ามันยังไม่พอใจอ่ะผมว่าเนี่ยผมอยากได้ประมาณนี้ครับผมนี่นี่เหมือนไอ้พวกนี้ครับผม เออผมอยากได้ประมาณนี้ถึงจะถึงจะพอใจนะแต่นี่กับ มันก็ค่อนข้างที่จะพอใจแล้วนะแต่ว่า ขอหาอีกสัก สิบฟีโรโมนแล้วกันนะในคลิปนี้เดี๋ยวเราใช้ฟีโรโมน สีเหลืองเนี่ย หาไปเลยนะจนกว่าจะหมด สักสิบอัน หรือสิบหกอันดีเดี๋ยวดูก่อนถ้าคลิปมันยาวก็ใช้ไม่หมดนะครับเพราะว่าเราใช้ฟีโรโมนสีเหลืองแล้วรู้สึกว่ามันได้อ่า Grab Spider ดีนะในคลิปที่แล้วเราจัดเลยฮะโอ้โหตัวแรกก็ไม่ใช่ Grab เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บมันแล้วตัดมาอีกทีนึงครับอ่าตัวแรกที่เราสุ่มได้ก็เป็น Hummingbird นะฮะเป็นตัวที่เราไม่ได้ไม่ได้อยากได้เพราะว่าเรามีตัวที่เล่นอยู่แล้วตึบเห็นไหมมันก็จะกากๆแบบนี้ฮะไปตัวต่อไปฮะขอเป็น Grab โอ้โห ทำไมมันออกต่อเนื่องกันอย่างนี้วะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเก็บมันฮะ อ่ะตัวที่สองก็ยังเป็น Hummingbird อยู่นะเป็นตัวที่โอ้โหแต่ถ้าได้ดีๆหน่อยก็ ก็ถือว่าดีนะแต่มันไม่เคยได้ตัวดีๆเลยคือ ถ้าเรามีตัวที่พอเราพอใจแล้วอ่ะเวลาเราได้ตัวอื่นเราจะมองว่าเป็นตัวที่กากมากเห็นไหมสองตัวเนี้ยก็กากมากครับผมมาตัวที่สามกันเลยแล้วกัน โหอีกแล้วโอ้ย ไปฮะ ไปเก็บครับผมเก็บ อ่ะตัวที่สามมันก็ยังเป็น Hummingbird อยู่โอ้ย เอ้ย stat มันก็ไม่ได้ดีหรอกครับเพราะว่าเรามีตัวที่เราเล่นอยู่แล้วตัวที่เราเล่นคือเราคัดมาแล้วว่า stat เราแบบ เห็นไหม มันก็ต้องลบออกครับผม อยากได้เป็น Grab แต่มันไม่ได้ครับทำไงได้ก็ต้อง เออในที่สุดก็ได้แล้วเป็น Grab Spider ตัวแรกของเรามานะฮะ ไปฮะเดี๋ยวเราไปจับมันครับผมมาปืดดอกแรกฮะสตันไปแล้วก็ลุมกันเลยครับ อ่ารอสตันดอกที่สองอีกเช่นเคยครับครึ่งหลอดเหมือนเดิมตามสูตรของเรานี่ อ่า คราวนี้ก็รอเก็บครับเพราะว่ายังไงมันก็ตายแน่นอนนะเพราะว่าสูตรที่เราคำนวณไว้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป๊ะเป๊ะเวอร์นะฮะเห็นไหมตายพอดีเด้เออเพิ่งเราก็เกือบตายเหมือนกันนะ เก็บไปเดี๋ยวเรามาดูว่า Grab ตัวนี้จะเป็นเยื่องไรนะคือตัวที่เรามีอยู่ตอนนี้มันก็ดีแหละแต่ขาดแค่ป้องกันอ่ะโอ้โห พิการอีกแล้วครับ <laughs> เป็น Crab Spider พิการอีกแล้วฮะ โอ้โห อะไรวะ ขอดีๆหน่อยได้ไหมเพื่อน มา โอ้โห มันก็ได้ตัวบินตลอดเลย ไปไปเก็บมันครับ เอ้ย เปิดมา สามสี่ ตัว เพิ่งได้ตัวเดียวเองอ่ะ โอ้โห แล้วก็แบบ คือถ้ามันให้ตัวดีๆมาก็ผมจะไม่ โอ้โห ไม่โกรธเลย นี่แบบให้แต่ตัวเกลือๆมา มาอีกแล้วครับ <laughs> มันมาอีกแล้ว เฮ้ย น่าจะเปลี่ยนเป็น Bee Wasp หรือเป็น อ่า Bee Eater อะไรอย่างงี้ก็ ก็ได้แหละ แต่มันเป็น <laughs> Hummingbird อย่างเดียวเลยอะ เวลาครับ เราก็ต้องจัดการมันฮะ เฮ้ย เดี๋ยวไปรอเก็บครับผม อ่ะ มาดูตัวที่หกนะฮะ เก็บมาหกตัวนี่ ได้แมงมุมมาตัวเดียวแล้วใช้งานไม่ได้ด้วยนะฮะ เออ เห็นไหม แบบ มันเริ่ม โอ้โห อีกแล้วอะไรวะเนี่ย มา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็ไปเก็บให้มันจบๆครับผม <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ตัวที่เราต้องการนะ แต่ว่าก็เผื่อมัน stat ดีนะ ก็เก็บๆไปครับ ไปครับ อ่าครับผม ตัวที่เจ็ดก็ยังเป็น Hummingbird อยู่ดีครับ โอ้โห อุ้ย แต่ตัวนี้ก็เฉยๆนะ เฉยๆ ผมเห็น stat มันเต็มแล้วผมก็เลยตกใจ แต่ว่าอย่างอื่นก็เกลือๆครับผม <coughs> เช่นเคย ตอนนี้ฟีโรโมนสีเหลืองเราเหลืออยู่เก้าอันน่ะ คือรอบที่แล้วเราใช้ฟีโรโมนสีเหลืองใช่ไหม เราได้ Crab Spider ค่อนข้างบ่อยนะ เราก็เลย ผมก็เลยเลือกที่จะ craft ฟีโรโมนตัวนี้มาใช้นะ แต่ว่าโห มัน มันไม่ได้เหมือนคลิปที่แล้วเลยอะ นั่นเห็นไหม อะไรวะ มันแล้วแต่ดวงเหรอวะ เออ มันก็เป็นการสุ่มอะ แต่รอบที่แล้วมันได้ดีไง เออ คราวนี้เราต้องเปลี่ยนฟีโรโมนแล้วมั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปเก็บมันครับผม เฮ้ย น่าจะเป็นคลิปเก็บ Hummingbird ละมั้ง เอ่อ คลิปนี้นะ <laughs> กะว่าจะมาเก็บไอ้ Crab Spider นะ แต่ได้แต่ Hummingbird นะครับ เพิ่งจะได้ตัวเดียวเองครับ Crab Spider เนี่ย ทำไมมันยากมันเย็นเนี่ยเหลือ เออ นี่แหละ นี่แหละที่สังคมต้องการนะฮะ ไปครับ จัดการมันพ่นเข้าไปดอกแรกฮะ เดี๋ยวให้ ให้ ให้ผึ้งไปตี ไป พ่นครับ แล้วรอดอกสองฮะ มารอครึ่งหลอดเราพ่นเลย พ่นเลยก็ได้นะที่จริงแบบไม่เกี่ยวหรอก แต่ผมขี้เกียจไปไปมาๆที่จริงมันก็ไม่เกี่ยวหรอกนะ เราจะพ่นตอนไหนก็ได้นะ แค่มัน มันหลุดสตันเราก็พ่นเลยก็ได้แล้วแต่เรานะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอก ผมก็ทำเป็นครึ่งหลอดไปงั้นแหละนะ <laughs> เออ มัน แต่ปกติเนี่ย ถ้าเราแบบพ่นทุกครั้งที่มันหลุดสตันอ่ะ มันจะเฉลี่ยอยู่สามครั้งไง แต่ว่าถ้าเราแบบปล่อยให้มันกัดไปเหลือครึ่งหลอดแล้วพ่นอ่ะ มัน มันจะเฉลี่ย โอ้เกลือ มันจะเฉลี่ยเป็นเกลือนะฮะ มันจะเฉลี่ย เฉลี่ยแค่สองครั้งพอดี เราจะไม่ได้ ไม่ได้กลับมาเอาบ่อยๆไง โอ้ย ได้ภารกิจอะไรมาเนี่ย อ๋อ ฆ่าครบหนึ่งร้อยตัว โอ้ยนี่เราฆ่าเป็นร้อยแล้วเหรอเนี่ย โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย บาปกรรมนะฮะ โอ้โห ฆ่าทีเป็นร้อยร้อยตัว Hummingbird อีกแล้ว โอ้เรายิงนกนี่จนแบบจะเปิดร้านขายนกย่างได้แล้วเนี่ย เยอะมาก เพิ่งจะได้มาสองตัวเองครับ Grab Spider ที่เราต้องการ ทำไม ทำไมคลิปนี้มันมันหายากเลยวะ คลิปที่แล้วนี่โอ้โหอย่างกระเสกเอาได้นะฮะ มามารัวๆเลยแบบ stat ดีๆทั้งนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ดีไม่ได้ดีเท่าตัวที่เราเล่นอยู่นะฮะ เออ มาฮะ ไหนๆมันก็ได้แต่ Hummingbird แล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปเป็นใช้ฟีโรโมนสุ่ม สิบหก ตัวนะ ว่าจะได้ตัวอะไร <laughs> ตอนแรกผมจะว่าจะตั้งชื่อคลิปแบบว่าใช้ฟีโรโมนสุ่มตามหา Grab Spider อะไรอย่างเงี้ยแต่มันมัน มันก็ตามหาไม่เจอ เออ อย่างนี้ดิที่สังคมต้องการนะฮะ มา มาเลยเพื่อนๆ ฆ่ามันเลยฮะ ปึ๊ช อ่ารอ stun อยู่นะจ๊ะ ตันมันเลยปุ๊บ แล้วเราก็กลับไปเอาฟีโรโมนมารอเก็บฮะ เอ้ยไปเอาเรซินมารอเก็บ รอเก็บได้เลยฮะ น่าจะตาย นะ ผึ้งเราไม่น่าตายหรอก น่าจะปริมปริมมาแหละ เออ <laughs> เกือบตาย นะฮะ มาขอลุ้น stack เทพๆหน่อยสิ ไหนๆก็หายากแล้ว มา ปื๊ด โอ้โห เทพก็เหี้ยแล้ว มันเต็มอยู่อ่ะ ขีดต่อสู้มันเต็มอะครับผม แต่ เราลบ เราลบ Hummingbird ออกก่อนนะ เยอะเกินไปละ ลบออกไป โอ้โห เกะกะมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สิบหก อันเนี่ย เราจะได้ เราจะได้ Grab สักกี่ตัวนะ Grab สักกี่ตัว เราจะมาดูกัน ตอนนี้เหลือกี่อันแล้วเนี่ย ตอนนี้เหลือห้าอันครับ โอ้โห อีกสักตัวก็ไม่ให้ อ่ะ ไป ไปเก็บมันครับ นี่จะหมดแล้วนะครับ ฟีโรโมนเนี่ย ก็ยังไม่ได้ Grab แบบดีๆเลย อุ้ย อันนี้ก็ไม่ดีหรอก ลองเทียบเลย ลองเทียบเลย นี่ นี่ เอานี่ นี่ เห็นไหม ไม่ดีครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าป้องกันลดลงไปเยอะเลย ถ้าเราอยากได้ตีแรงๆก็เอาตัวนี้ไปเล่นก็ได้ แต่ว่าโดนเขาตีไม่กี่กี่ไม่กี่ทีก็ตายเหมือนกันนะ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย Hummingbird ของเราเวลาเอาไปเล่นจริงผมรู้สึกว่ามันตีเบามากนะ เออ ตีเบามากอะ่ะ เพราะว่าเนี่ยพลังโจมตีมันก็ไม่เต็มนะ เป็นไปได้เราก็อยากได้เต็มทุกทุกอันอะโอเค เดี๋ยวเราต่อกันเลยครับ ที่อีกสี่อัน โอ้โห เอ้ย ได้แล้ว Grab ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย Grab ตัวที่ตัวที่สี่นะ จากที่หามาทั้งหมดแบบ สิบหกอันเกือบจะหมดแล้ว มาไปเก็บกันครับผม มามาลูกน้องมา จัดการเลย โอ้ย ทำไมมันสุ่มยากสุ่มเย็นอย่างนี้ แบบเกมนี้มันยิ่งกว่าเกมมดอีกนะ บางทีเกมมดเนี่ย เราแค่ต้องการให้ได้แมลงตัวนั้นๆมา นึกออกไหม ได้มาแล้ว ก็คือสำเร็จเป้าหมายของเราแล้ว เวลาเราได้แมลงตัวนั้นๆมา แต่เกมนี้เนี่ย ต้องมาสุ่มให้มันได้แมลงตัวที่เราต้องการ แล้วก็ต้องมาดู stat อีกว่ามันจะแบบใช้งานได้หรือเปล่า เออแต่แต่มันดีอย่างหนึ่งคือการอัพเลเวลมันมันไม่ต้องมีการสูญเสียอะไรไงเออ มันมันไม่เหมือนเกมอ่ามดที่แบบเวลาจะอัพดาวให้มันอ่ะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดนะเราต้องมารู้ลุ้นอีกทีนึงว่าจะติดหรือไม่ติดอะไรอย่างนี้เนาะ เออ มาเดี๋ยวเรามาดู stat ตัวนี้กันฮะ มันจะเป็นเรื่องไร ปืดโอ้โหใช้ไม่ได้อีกแล้ว อืม กี่อันแล้วเนี่ยอีกสามอันครับเออออกรัวๆอย่างนี้ดิสามอัน มา เราจะได้เก็บรัวๆครับผมเราจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลงเวลานะฮะ มา รอ stun รอบที่สองเนี่ยมันหลุด stun เราก็ stun ได้เลยก็ได้มั้งเนี่ยเออ stun ได้เลยก็ได้นะรอเก็บเลยครับไม่ต้องไม่ต้อง stun อีกก็ได้ขี้เกียจกลับไปเก็บเพราะว่ายังไงมันก็ฆ่าตายได้พอดีอยู่แล้วอ่ะก่อนที่ผึ้งเราจะตายนะ เอ้ยตอนนี้ผึ้งผมเลเวลสี่นะ พอดีเป๊ะครับผมคำนวณไปแล้วนี่เกือบแล้ว มาเดี๋ยวเรามาดู stat ตัวนี้ อุ้ย โอ้โห มันไม่มีอะไรเลยครับผมมันมีแบบเกาะมันมันแบบบ่นแบบเออมึงบอกว่าเกาะมันน้อยนะใช่ไหมกูให้แต่เกาะมาเลยเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรอย่างอื่น มึงประชดกูหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเอ้ยแต่แมงมุมออกรัวดีว่ะมันรู้ใจเราหรือไงวะเนี่ยมาฮะจัดการเป่าไปฮะปูดดอกแรกฮะ มารอเป่าไปอีกดอกที่สองนะฮะปูดเลยก็ได้เนี่ยปืดแล้วก็มารอเก็บครับผมอ่าอมเรซินไว้เดี๋ยวไปรอเก็บกัน ยืนรอเก็บอย่างใจเย็นนะฮะไม่ต้องกลัวเราคำนวณไว้แล้วมันพอดีเป๊ะ ฮะนะเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูว่า stat ตัวนี้จะเป็นยังไงเหลืออีกหนึ่งอีกหนึ่งฟีโรโมนนะผมว่าไม่น่าได้หรอกแมงมุมอ่ะ เพราะว่ามันออกต่อกันมาเยอะแล้วโอ้โห ผมไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ <laughs> แล้วผมสุ่มมาผมไม่ได้ลุ้นเลยว่ามันแบบจะดีหรือเปล่า โอ้โหดูครับผมลบออกหมดตอนนี้ยังได้เลยแต่ว่าอ่ะตัวสุดท้ายของแมงมุมแล้วกัน โหเอ้ย มาเดี๋ยวเราเก็บมันแล้วเราไปดู stat ตัวสุดท้ายกันครับว่าจะเป็นยังไง มาฮะตัวสุดท้ายของเราฮะจัดการมันเลยฮะ ปืดนี่โอ้โหใช้ไม่ได้อีก เอ้ยมาเดี๋ยวเรามาสรุปผลประกอบการของเรานะฮะจากการที่ใช้ฟีโรโมนสีเหลืองไปสิบหกอันนะฮะ ปรากฏว่าเราได้แมงมุมมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวโอ้โหหกตัวครับผมอีกสิบตัวเป็นแบบ เป็น hummingbird หมดเลยนะฮะแล้วก็สิบตัวที่เราได้มานี่ใช้ไม่ได้สักตัวเดียวนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย อุตส่าห์ฟาร์ม เอาสีเหลืองมาแบบ ตั้งเยอะตั้งแยะเอ้ย ก็ต้องมาลบออกนะฮะตามเคยนะฮะลบออกไป ลบออกไป แต่ตัวนี้น่าเล่นนะน่า เอ้ยเดี๋ยวจะลองอัพ จะลองแบบยัดฟีโรโมนแบบ อัดมันไปเลยให้มันเลเวลสูงๆแล้วลองเอาไปเล่นดูว่ามันจะสู้กับไอตัวนี้ได้ไหม มันจะสูสีไหมผมว่าน่าจะพอพอพอดฟอเหวี่ยง พอฟัดพอเหวี่ยงกับไอตัวนี้แหละเนาะเออเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆ channel เราวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย